โดยเอาเลือดไปตรวจเนาะกราบสบายดีสบายดีเด้อเนาะโดยมันเด็กก็ะหกครับน้องแพะพาลุยอีกแล้วเนาะโดยมานี่กระหกอันแพะพาลุยการน้องแพ้วกันอยู่อันนี้มันเป็นเคิรเลดเด้อโดยอยู่ห้องหมอแข้งสวอนในเขตเนาะโดย พายายหนองแพรมาพงหมอคือเก่าโดยก็คือลงโรงพยาบาลโดยเอมาแต่เมื่อคืนนี้แล้วประมาณสิบโมงโดยสิบสิบโมงสามสิบนาทีโดย,โดยแล้วก็พามาแล้วก็ไปถ่ายเนาะแบบมันซุมซนมันแบบขลุกขลุนฮะโดยมันอันนี้โดยตอนนี้กะยายหนองแพรก็อยู่อ่เอเอินจั่างไรวะ น้องแพลกับบหูจักเนาะเดี๋ยวน้องแพลจะิญเราไปทาป้าเบิงน,น้องแพวก็ลืมโดยอามาแต่เมื่อคืนนี่ยายน้องแพรแบบเมื่อยแล้วก็เจ็บหัวเจ็บแถวกั้นคอโดยแล้วก็หันใจปวติดเนาะพามาห้องหมอด่วนโดยคืนนีซุ่มแซวน้องแพลาว่าสีถ่ายแต่เมื่อคืนนี่แต่ว่าแบบต้องเลยจับยายอย่างนี้เลยมันถ่ายม่ได้โดยเลยมาเปิดคลิปตอนเศร้าวัางหกโมงเนาะ โอ้คนกนัโดยการน ong เพล่กบมาคอยมีเงินนั่นแหละโดยอ่าวันที่14นี่ก็เป็นหอข่าวปรรดินแบบใส่บาทโดยใส่บาทแล้วก็ไป่าพอน้องแพล่นะผักอ่าเงินน่ะมหานห,นห,ะหายพันหนึ่งก็คือตั้งอะไรโดยพักมาหายพันหนึ่งก็คนละก็หาแสนกีบเนาะโดยการน้องแพล่ก็ใส่จ่ายทาง ยาทางขากาขากินอยู่ห้องหมอแล้วเนาะก็คือสิบประแดดไปเห็ดบุญโดยเอาวไปหาไปการเซเวอลาฮัไปหาไปเบิ่งไปสนุงกันเรื่อยๆเนาะว่ายายน้องแพวน่ะสิเป็นจังได้เนาะโดยไปฮก็ไปหาเบิ่งไปสนุกกันเลยหายยาไปหาน้องแพรออกมาเปิดคลิปอยู่แถวบอนจอดรถยายน้องแพลวอยู่แถวทิงนี่แหละเอ้ยยังวะ เดี๋ยวไปถามป้าน้องแพลวก่อนเนาะคืนนี้กะค่ายแต่อาเพื่อนขี่รถใหญ่มาส่งเลยโอ้อ่าสิถ่ายยากน้อเนาะดูอยู่ห้องหมอใหญ่ห้องหมอแข่งจานาคิดเพื่อนกักหามพอยถ่ายเนาะอย่างน้องแพลวกั็สิคอยคอยถ่ายไปโดย ขาวแสงอาทิตย์ก็คือน้องสาทิดหนังพากันหากนกินข้าวแล้วเนาะ,น,ะน้องสาธิตก็ดูสบายดีโดยมาเมื่อคืนนี่เนาะยายลุงแพลกับยูฟุโดยเนาะน้องแพลกับบุหัว่า อ่ามอสสีหายถ่ายบอเนาะแต่วนองแค่นะ่ะสีหลักถ่ายไปเทเลน้อยโดยนี่มันเป็นวิธีของนองแพ่หลักถ่ายไปยึดเทเลน้อยเทลขันเทเลต้นเนาะแต่วายายนองแพ่กับบัวสีรับหรือเสียังเนาะเด,ด,ด,ดไไนียวยไปแน่งแค่ขอยึดกี้ไว้ก่อนโดยเนาะยายพงนองแค่เลือดไหลเอาเลือดไปต,ว,ตวดเหนียวตรวจแหละ เหี่ยวก็ยังพันได้ตรวจเนะาะมช้าวนีพาไปไปเหี่ยวยายน้องพ่อรับเลยใส่ใส่ยังก่อนใส่สลูนอนทิ้งห้อนเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่าเลือดกับเหียวเนาะดดยายน้องแพ้เพื่อนกันรับยิวถ่ายยากเว้ย่ยถ่ายว่เยวะ่ายว่ยวายวี่ก็น้ถยวะถ่ะว คืนนี้น็นอเมริโอ้น้องชาติติ่นกัโดยคืนนี้น้องเพล่บนอนอยู่แจ้งเลยกับน้องชาติถิ่กับป้าของน้องเพลวเนาะอยู่พากันสลับการเข่ากลับไปกับมาเนาะคนละหนึ่งสมโมง ต้นแจ้งแหละกันน้องสถิกาถ้ากะเผากินอย่างนี้แหละกัป้าของน้องแพะมาเผาป้าแหละกันยายน้องแพะก็ไปเข่าแต่น้องแพะต้องคายคลิปให้เบิรงก่อนเนาะเหนื่อยเมื่อยบาได้เมื่อยมาอุ๊กโดยน้องแพะว่าสี่แปซีบาทเนาะแต่ว่าเอ้ยยายน้องแพะมาเข่าคงมอซ้ำโดยเงินกับพันหนึ่ง แต่ผมเป็นยังเนาะพอะ้ลมผัดแหงตอนนี้กับเงินกันยังเหลือเขาใส่ไปสองร้อยกะเอ้ยเขาใส่ไปสองร้อย่ะสะตอนนี้เงินเหลือสองแสนโดยกับประมาณหาร่อยโดยอออยู่อะลืมถทมมา pa con rồng phèo và pa nì, u hổng nhang cả wá, rồi đèn rồng phèo cà xì bên nhang bưng pa ào, à bưng pa nì nó, oh nì pa, à đúc, bên trong, đúc ซึกภายในซองกาแหูแล้วโดยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสีลมๆเนาะลมพนะัดแห้งดีแล้วขอไปเบิ่งยายน้องแฟอีกบบบหนึ่งเนาะเป็นจังใจแหละโดยยายน้ำกาแฟนอนหลับอยู่เนาะอกินยญิงเพื่อมาจาดเลือดขาจอดเลือด ก๋ี oh, ่นน้ำต่อย่างกกระสุนูออแคนล้อุ่นเลยเมื่วานี้แคนเย็นมาเลยเดือนเก้าี่จะชงเือบเนเดือนก แยน้งเพลจอยแหงดีชืิอเขาสี่สี่สีคำามคำเาปนชเป็นเช้าเลือดไปตรวจเนาะโดยเอาเลือดไปตรวจเนาะยูสันไงขันชองขันสองใช่ไหมวะเล็ดติดติดเชิ้ไหมบอลท้าแปเอาอนใบัน้าหรอเ่เออเออบอลอะไร 국민ដែលដែរល់ອ្ទាំាយ ılan បនៅប <|so|>> ់ итан មួព uh �어 uh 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 서 antee ចាត� a ป้าของน้องแพลวเนาะน้องเจ้าดีมากน้ำลายกันเเรียกโดยใน้องแพลวขอหยุดคลิปไว้ก่อนด้วยเนาะย่านเพิ่นปล่อยถ่ายมันเป็นกฏของเพิ่นในห้องหมอโดยเขาก็ไปปอนบัตรเคียว ค่ะอันนี้ปองคำปองคำโดยเอา,าสเปตรวจเลือดเนาะตรวจ ีล้วเขาจังมารุ่นอีกคิดหน,น,น,น่ะว่าผลตรวจเลือดกับตรวจเนีี่เป็นยังไงเนาะดูนะแล้วก็ไปตรวจเลือดเนาะตาของนอง้องแพลว่า ทางหลุมหลดเที่ยวงามงามอันนี้เป็นทางขาวนะ้อง,งอแนกสมนารถขีดโดยจัดเลือดเนาะทาเบิร์บารเรียเนาะยานผื่นไม้ทายอะนะ้ำพิดก้นของกิน เกล็ดกับเหี่ยวคนไทย,กเ,ยเกิ้นียังเกาะคนไทยเกิน้นปัสสาวาะปัสสาวะเ่รเหี่ยวก็คือบอดชี่บ่ามังปดชีู่ถ้าเบิ่งพน้นตัวเลือดอีคลิปหนาเนาะดู สลายคิมีน้องแพะกับซิคโคสจบคีเพลงซันมี่เลเดอร์โดยขอหายทุกคนที่เขาเาเบิ่งน้องแพะจงมีจังความเข้มแข็งลานเบอร์เกอกล่าวเด้อเนาะโดยคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิงนั้นสมปทานนาแพะเขามาเบิ่งนซองน้องแพะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องแพเด้อโดยสลายคิมีน้องแพะก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพอบรรยากาศสีแดงแดงโดย